ล่าสุดมีรายงานข่าวเรื่องของการเกยตื้นนะคะของภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ใกล้ South Georgia นะคะดูมีความเสี่ยงนะคะเรื่องของภาวะที่น้ำแข็งจะละลาย
โอ้ผมมองอย่างนี้ผมมองมันไม่ค่อยปกตินะเพราะว่าไอ้ภูเขาเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยมา30 ปีแล้วนะตั้งแต่ปี 1986เนี่ยมันไม่เคลื่อนที่นะนักวิทยาศาสตร์ก็จับตาดูว่าเอ๊ะมันเริ่มละลายอ่ะโอ้มันเป็นก้อนใหญ่สุดในโลกนะ2 เท่าของกรุงเทพมหานคร แต่สิ่งที่น่ากลัวคืออะไร ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นเนี่ยนะมันจะกระทบไปหมดเลยระดับน้ำทะเลนะสูงขึ้นก็คือท่วมชายฝั่งทั้งหลายนะอันนี้คือสิ่งที่เรากลัวตรงนี้ และที่สำคัญคือประเทศไทยเนี่ยคือจะมีน้ำทะเลสูงสุดถึงประมาณ 20-30 เซนติเมตรโดยทั่วไปเนี่ยคืออย่างนี้คือที่เขาทำนายไว้ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย2050 หรือ 2593 เนี่ยน้ำท่วมหมดเลยกรุงเทพคำถามว่าแล้วกทมต้องทำอะไรนะจะย้ายเมืองหลวงไหมดูแล้วรับไม่ไหวเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยฮะแต่จะอยู่ที่ไหนก็ต้องมาเลือกเอาโอ้เป็นเรื่องใหญ่ย้ายเมืองหลวงย้ายเมืองเศรษฐกิจนะครับมันอยู่ที่รัฐบาลต้องตัดสินใจว่าเอ๊ะเราจะลงทุนหรือเราจะหนีดี
ค่ะ ประเทศเราเห็นภาพสถานการณ์ชัดเจนนะคะทั้งในฤดูร้อนนะคะสิ่งที่ต้องเตรียมรับมือภัยแล้งไฟป่าฝุ่นควันนะคะแล้วก็มองข้ามไปถึงช่วงที่หลังจากฤดูร้อนจบเราต้องเตรียมตัวรับมือกับฤดูฝนแล้วก็พายุที่อาจจะแรงกว่าในช่วงที่ผ่านๆมาด้วยนะคะแต่ว่าคือถ้าถอยมาดูภาพใหญ่ของโลกนะคะล่าสุดมีรายงานข่าวเรื่องของการเกยตื้นนะคะของภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ใกล้ South Georgia นะคะแล้วก็ทำให้เราได้เห็นอีกครั้งหนึ่งว่ามันดูมีความเสี่ยงนะคะเรื่องของภาวะที่น้ำแข็งจะละลายนะคะแล้วเราก็สิ่งที่เป็นสัญญาณเตือนเรื่องของโลกร้อนอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะปรากฏการณ์นี้ อาจารย์มองว่ามีความน่ากังวลใจขนาดไหนคะมันเป็นปกติหรือว่ามันเป็นอีกครั้งละที่โลกไม่ปกติ
โอ้ผมมองอย่างนี้ผมมองมันไม่ค่อยปกตินะคือภูเขาน้ำแข็ง A23a เนี่ยนะอย่างเงี้ยนะเพราะว่าไอ้ภูเขาเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยมา30 ปีแล้วนะตั้งแต่ปี 1986เนี่ยมันไม่เคลื่อนที่นะมันเริ่มมาเคลื่อนที่ก็คือในปี 2020 นักวิทยาศาสตร์ก็จับตาดูว่าเอ๊ะมันเริ่มละลายอ่ะน้ำแข็งเริ่มละลายเริ่มน้ำแข็งอันนี้เป็นไง โอ้มันเป็นก้อนใหญ่สุดในโลกนะน้ำแข็งก้อนนี้ขนาดความสูง300 เมตร แล้วก็มีขนาดความใหญ่คือ 4,000 ตารางกิโลเมตรอ่ะ2 เท่าของกรุงเทพมหานคร ก้อนเบ้อเร่อเลยนะแล้วตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวไปเกยเขตน้ำตื้นนอกชายฝั่งเกาะเซาท์จอร์เจียนะก็คือดินแดนที่เป็นโพ้นทะเลของอังกฤษนะมหาสมุทรแอตแลนติกทางตอนใต้ ตอนนี้เป็นไงพอมันเคลื่อนมามันก็เริ่มแตกสลายย่อยเป็นก้อนน้ำแข็งก้อนเล็กก้อนน้อยนะแต่คำว่าก้อนเล็กมันก็ยังใหญ่อยู่นะ สิ่งที่ตามมาคืออะไรก็คือว่าแถวนั้นนะทางขั้วใต้ตรงนั้นนะมันคืออะไรโอ้ที่อยู่ของแมวน้ำ หลายร้อยตัวเลยนะนกเพนกวินนกน้ำโอ้เป็นล้านล้านตัวเลยนะ เพราะงั้นไอ้น้ำแข็งก้อนนี้กำลังวิ่งมาที่น่านน้ำทวีปแอนตาร์กติกเนี่ยนะ แล้วก็สิ่งที่กังวลก็คือว่า พอมันเคลื่อนมาแล้วมันเริ่มแตกตัวเป็นก้อนก้อนเล็กก้อนน้อยก้อนใหญ่มันไปขัดขวางเนี่ยนะเส้นทางการหาอาหารของพวกนกเพนกวินนะครับพวกแมวน้ำทั้งหลายพวกนี้นะ เพราะฉะนั้นพวกนี้คือจะหาอาหารมาเลี้ยงลูกได้ค่อนข้างยากใช่ไหมเพราะมันก่อออกมาเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับ แล้วไอ้ภูเขาน้ำแข็งเป็นนี้มันเป็นเก็บพวกคาร์บอนไว้เนี่ย นะก็คือต้องพูดง่ายคือว่าภูเขาน้ำแข็งมันจะดูดแก๊สCO2 ไว้หรือแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์ไว้ในเนี่ยพอมันแตกมาเป็นยังไงมันก็คายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเนี่ยอย่างนี้มันปล่อยไปสู่บรรยากาศไหมโลกก็จะร้อนขึ้น เพราะงั้นมันจะปล่อย CO2 มหาศาลเลย ปล่อยแก๊สเรือนกระจกออกมาเยอะแยะเลยนะ ขณะเดียวกันก็คือแผ่นน้ำแข็งที่แตกออกมาจะขัดขวางการเดินเรือที่สัญจรไปมาเนี่ยนะครับเรือประมงจะจับปลาได้น้อยลงเพราะมันก้อนน้ำแข็งเยอะแยะเนี่ยเรือวิ่งไปก็ชนก้อนน้ำแข็ง นะครับแล้วก็สิ่ง ที่ข้อดีนิดนึงก็คือว่าไอ้ก้อนน้ำแข็งเนี่ยนะคือมันจะพอละลายมามันจะทำให้สารอาหารที่สะสมอยู่ในก้อนน้ำแข็งไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสทั้งหลายเนี่ยมันละลายออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้พื้นที่ตรงนั้นมีระบบนิเวศที่ดีขึ้นเพราะว่ามันมีสารอาหารออกมาเนี่ย นะก็พวกแพลงก์ตอนทั้งหลายก็จะได้อาศัยตรงนั้นนะก็คือเจริญเติบโตมากขึ้น นะครับแต่สิ่งที่น่ากลัวคืออะไร ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นเนี่ยนะมันจะกระทบไปหมดเลยระดับน้ำทะเลนะสูงขึ้นก็คือท่วมชายฝั่งทั้งหลายนะครับเพราะงั้นไอ้ชายฝั่งทะเลนะก็คือจะมีน้ำทะเลสูงขึ้น นะอันนี้คือสิ่งที่เรากลัวตรงนี้ นะครับ ครับและที่สำคัญคือประเทศไทยเนี่ยคือจะมีน้ำทะเลสูงสุดถึงประมาณ 20-30 เซนติเมตร นะครับโดยทั่วไปเนี่ย นะ กรุงเทพก็อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือแผ่นดินก็จะทรุดลงกรุงเทพมหานครนะแผ่นดินมันทรุดอยู่แล้วนะขณะที่ฝนตกลงมาก็เฉลี่ยเนื่องจากโลกร้อน 5-10% ต่อปีนะ เพราะงั้นสิ่งที่เรากลัวคืออะไรในของกรุงเทพมหานครคือว่าน้ำมันจะขึ้นมานะครับเขาบอกว่าในปี 2050 หรือ 2573 เนี่ยนะน้ำทะเลจะขึ้นมาเฉลี่ยประมาณสัก 3 มิลลิเมตร ปีละ 3 มิลลิเมตรไปเรื่อยๆจนถึงปี 2050 เนี่ยหรือ 2573 นะครับแล้วก็พื้นที่สีเขียวพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยมันก็จะลดลงเนี่ย 50% นะครับ แล้วก็สิ่ง ที่เรากังวลก็คือว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยก็คือว่าชายฝั่งทะเลไม่ว่าจะเป็นบางขุนเทียนนะครับแล้วก็ในเขตเจ้าพระยาทั้งหลายบางคอแหลมบางรักธนบุรีบางกอกใหญ่บางกอกน้อยอย่างเงี้ยเป็นไง โอ้น้ำมันขึ้นมานะน้ำขึ้นมาถึงประมาณ8เซนติเมตรในปี 2050 เขตที่ต่ำกว่าระดับน้ำที่เจ้าพระยาที่กังวลคือที่ไหนที่บางนาบางกะปิรามคำแหงไอ้อย่างนี้ท่วมหมดนะฮะ นะถ้าถึงวันนั้น เขตที่ระบายน้ำไม่ดีคือที่ไหนก็คือที่บางเขนกับดอนเมือง ไอ้อย่างนี้น้ำท่วมเหมือนกัน นะครับอันนี้คือสิ่งที่กังวลนะครับ ถึงปี 2050 นะฮะ
บางแนวคิดนี่มองว่ามันอาจจะเป็นความเสี่ยงที่เป็นน้ำท่วมใหญ่เลยนะคะคือก็ถึงขั้นมีข้อเสนอเรื่องของการย้ายเมืองหลวงนะคะเพราะว่าเกรงว่ากรุงเทพที่เป็นเมืองหลวงเนี่ยจะจมน้ำนะคะอาจารย์ประเมินขนาดนั้นไหมคะ ที่อาจารย์พูดถึงมาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่บางเขตบางจุดหรือว่ามันมีความเสี่ยงที่
ก็
ปัจจุบันนี้มันเหมือนกับเกิดเร็วกว่าคาดนะคะและระดับแผ่นดินเนี่ยมันก็เหมือนจะทรุดลงไปหรือน้ำมันขึ้นมาเร็วกว่าคาดนะคะมันมีความเสี่ยงขนาดว่าจะเป็นน้ำท่วมใหญ่จนกระทั่งไม่สามารถที่จะดำรงสถานะเมืองหลวงอยู่ได้ขนาดนั้นเลยหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับคือตอนนี้คือกรุงเทพมหานครแผ่นดินทรุดปีละ3 มิลนะ ทรุดลงไปเรื่อยๆนะแล้วก็เสร็จแล้วก็น้ำขึ้นสูงขึ้นมาเนี่ยนะก็ค่อนประมาณนับ น้ำทะเลขึ้นสูงเฉลี่ยปีละ3 มิลนะครับแต่ขณะเดียวกันแผ่นดินทรุดเนี่ยประมาณสัก1เซนติเมตรนะทุกปีเลยนะมันก็ต่ำไปเรื่อยๆคืออย่างนี้คือที่เขาทำนายไว้ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยในปี2050หรือ2593เนี่ยนะ2593เนี่ยนะน้ำท่วมหมดเลยกรุงเทพ สมุทรปราการสมุทรสาคร สมุทรสงครามกรุงเทพน้ำท่วมหมดแต่เขาบอกในปี2030หรือ2573เนี่ย บางส่วนเนี่ยน้ำจะท่วมแล้วนะน้ำจะเริ่มเข้ามาคือสมุทรปราการเนี่ยแน่นอนน้ำท่วมนะแล้วเขตบางคอแหลมบางรักบางขุนเทียนธนบุรีบางกอกน้อยน้ำจะขึ้นมาประมาณสัก8 เซน อันนี้มีการคาดการณ์นะถ้าไม่ทำอะไรเลยนะแล้วก็แถวบางนาตราดบางกะปิเนี่ยโอ้น้ำระบายไม่ออกอ่ะเพราะมันต่ำกว่า นะมันต่ำกว่าทะเล นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยได้รับผลกระทบแน่นอนตอนนี้คำถามว่าแล้วกทมต้องทำอะไร นะจะย้ายเมืองหลวงไหม มันมีประเทศที่ยอมย้ายเมืองหลวงก็คือประเทศอะไรอินโดนีเซีย เขาคาดการณ์ตอนนี้ย้ายหนีเลยฮะย้ายหนีแล้วก็ อีกประเทศคือพม่าเบอร์มาย้ายเป็นเนปิดอร์ย้ายหลายทีแล้วนะไอ้ย่างกุ้งก็เป็นเมืองเศรษฐกิจเนปิดอร์เป็นเมืองหลวงแยกกันนะครับตอนนี้ไอ้ของประเทศไทยเนี่ยก็เริ่มมีแนวคิดนะวันก่อนนี้ผมไปออกรายการกับท่านปอประสบนะสุรวดีก็บอกว่าเอ้ยไม่ได้แล้วมันต้องมาดูแล้วมันต้องเริ่มคิดแล้วพรรคเพื่อไทยนะครับ ตอนนี้เขาถามว่าเขาทำอะไรบ้างเขาบอกว่าตอนนี้เขาเริ่มแล้วปรับปรุงระบบระบายน้ำขุดลอกคูคลองขุดอุโมงค์ระบายน้ำออกกลางทะเล นะเริ่มแล้วเริ่มทำตรงนี้แล้วเริ่มปลูกป่าชายเลน นะ ที่บางขุนเทียนปักไม้ไผ่แล้วนะที่แถวสมุทรปราการเราจะเห็นนะมีการปักไม้ไผ่เต็มหมดเลยเพื่อกันการกัดเซาะสร้างบ่อหน่วงน้ำใต้ดินฝนตกลงมาเนี่ยให้เก็บบ่อหน่วงน้ำนะ แล้วก็มีการทำงบป้องกันน้ำไม่ให้ไหลเข้ากทม นะครับแต่ผมมองว่าแค่นี้ไม่พอหรอกนะก็คือว่าสุดท้ายเนี่ยคือเขาอาจจะต้องไปทำเขาเรียกว่าสร้อยไข่มุกอันดามัน อันนี้ที่มีการเสนอนะก็คือสร้อยไข่มุกอันดามันเนี่ยก็คือสร้างเกาะเทียม9เกาะล้อมรอบกรุงเทพระยะทาง100 กิโลเมตร นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ทำเป็น bund wall seawall กำแพงกั้นเลยนะกั้นล้อมรอบเลยนะเขาบอกลงทุนประมาณ 1.2 ล้านล้านบาท 6.9% ของ GDP ทำเหมือน Dutch Sea Wall ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์หรือเหมือน Thames Barrier ไอ้ Thames Barrier ที่ประเทศอังกฤษนะครับก็คือเป็นกำแพงกั้นน้ำทะเลเลยแต่ตรงไหนที่มันมีน้ำจากแม่น้ำจืดไหลออกนะเช่นแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำท่าจีไหลออกอย่างเงี้ยนะคืออย่างนี้จะต้องเป็นทำกำแพงนะกำแพงที่มันปิดได้หุบได้เปิดได้ ใช่ไหมก็คือเวลาน้ำลงไปไงก็หุบนะหุบให้เรือเข้าได้เวลาน้ำขึ้นก็ต้องกั้นไม่ให้น้ำหนุนเข้ามาแล้วก็สูบน้ำออก โอ้ลงทุนมหาศาล นะครับมันอยู่ที่รัฐบาลต้องตัดสินใจว่าเอ๊ะเราจะลงทุนหรือเราจะหนีดี นะบางคนบอกเอ๊ะหนีไปโคราชไอ้โคราชนี่ไม่รัฐบาลพูดนะพูดกันเองเนี่ยว่าหนีไปโคราชดีไหมอะไรเงี้ยนะอันนี้คือบางคนอยากขายที่ไว้ไปอยู่โคราชนะบางคนบอกนู่นไปอยู่เพชรบูรณ์นะบางคนบอกไปอยู่นู่นอีสานเลยนะที่ราบสูงเนี่ย อันนี้เป็นนโยบายรัฐบาลเนี่ยอันนี้คือต้องบอกว่ารัฐบาลจะเอาไงแต่ว่าคำถามคือว่ามันมีความเสี่ยงไหมเสี่ยงแน่นอนนะเสี่ยงที่น้ำจะท่วมแน่นอนแล้วก็ทำนายมายังไงก็ต้องโดนน้ำท่วมเพราะกรุงเทพมันต่ำระดับน้ำทะเลหลายๆจุด นะอย่างนี้รัฐบาลต้องตัดสินใจว่าจะเอาอยัางไงแต่ผมยังไม่เห็นมีใครยกเรื่องตรงนี้ขึ้นมาจริงจังนะมีแต่พูดกันขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับเรามีเวลาก็คือ2030ก็คือปี2573นะน้ำจะเริ่มมาแล้วแต่ถ้า2093อะไรอย่างนี้ท่วมหมดนะ เป็นโจทย์ที่รัฐบาลจะต้องกลับไปคิดนะครับ
ค่ะแต่ว่าคือมันระยะเวลาที่อาจารย์สนธิพูดถึงมัน 5-6 ปีเองนะคะแล้วก็คือถ้าเราพูดถึงเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่นะคะจะเป็นกำแพงยักษ์ก็ตามหรือว่าระบบป้องกันมันดูจะต้องใช้เวลาพอสมควรนะคะเราจากข้อมูลต่างประเทศเห็นบอกเขาใช้เวลาหลายสิบปีกว่าเขาจะสร้างเสร็จนะคะแม้ว่าเราจะมี
ครับ
practice แล้วก็ตามมันก็ดูจะต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้เงินด้วยนะคะที่สำคัญนะคะนาทีนี้เนี่ย มันอาจจะเหลือเวลาน้อยมากแล้วนะคะมุมของอาจารย์นะคะมัน ควรจะเป็นรูปแบบไหนคะคือทำโครงสร้างพื้นฐานเพื่อป้องกันหรือว่าคือ move เลยย้ายเลย
ครับ คืออย่างนี้คือเราต้องดูเป็นช็อตนะคือว่าเราดูที่259 2573ก่อนหรือ2030ก่อนนะว่าน้ำจะท่วมบางส่วนของกรุงเทพใช่ไหมแต่แถวบางนา
ค่ะ อีก5ปีเองนะคะอาจารย์
บางกะปิ5 ปีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะบางจุดนะที่มันล่อแหลมเช่นไหนเขตเจ้าพระยาบางคอแหลมนะบางรักธนบุรีบางกอกใหญ่บางกอกน้อยบางนาตราดพวกนี้นะอย่างนี้ต้องรีบจัดการก็คือทีนี้ทำบ่อหน่วงน้ำให้ระบายน้ำได้ดีนะอันที่หนึ่งนะจะต้องทำบ่อหน่วงน้ำก็คือใต้ดินนะเวลาฝนตกมาเก็บน้ำไว้นะอย่าเพิ่งเอาออกนะแล้วก็ทำอุโมงค์ออกไปกลางทะเล
ค่ะ
ปลูกป่าชายเลนให้เต็มที่เห็นไหมกันการกัดเซาะรวมทั้งอะไรมีปักไม้ไผ่อะไรทั้งหลายกันการกัดเซาะหรือทำกำแพงบางส่วนขึ้นมาอันนี้คือชะลอแต่ถ้า2593อะไรคุณต้องทำสร้อยไข่มุกอันดามันตามที่รัฐบาลบอกอะนะซึ่งตรงนั้น ตัดสินใจเอาหรือไม่เอานะครับแต่ถ้าเกิดว่า2573เอาไม่ไหวแล้วนะอย่างนี้ผมว่า move แล้วหนีแล้วหนีดีกว่าดูแล้วรับไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้เลยฮะแต่จะอยู่ที่ไหนก็ต้องมาเลือกเอาตอนนี้เราต้องบอกแล้วกรุงเทพจะเป็นไงกรุงเทพเป็นเมืองเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะแต่ถ้าน้ำท่วมเศรษฐกิจก็ไม่ไหวก็ตามไปไหมโอ้เป็นเรื่องใหญ่ย้ายเมืองหลวงย้ายเมืองเศรษฐกิจนะครับ